เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมรายการ Speaky อีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามา Dark Souls กันนะครับ เอ่อ อะไรที่มันอยู่แนวเก่าเรา ก็ยังอยู่หน้าเก่าเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันได้ แต่ว่าอันนี้จะมาเริ่ม cast ใหม่เลยดีกว่านะครับ ตามคอนเซปต์ของเรานะ เอ่อ แนวนี้จะมีอะไรดูทุกวันศุกร์นะฮะ หรือไม่ก็มีเพิ่มขึ้นมาก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คนอัพ ขนาดวันนี้ยังขี้เกียจเลย <laughs> นะครับตอนนี้เรา เอ้ย อะไรฟ้าๆ โอ้ เราเจอของครับผม อ่าฮะ เราผมก็เคยเล่นมาแล้วนะ ขอบอกไว้ก่อน สำหรับคนที่เพิ่งมากด sub แนวนี้นะฮะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ตอนแรกก็เคยมาเล่นไว้แล้ว ไว้ cast ไปแล้ว part เดียวเจอบอส แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ cast อีกเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ว่าง ไม่ว่างหาเล่นแต่ game เออนะครับ โอเค เราจะมาใส่ชื่อกันนะ เราจะใส่ชื่อว่า เอาไปเลยชื่อแนวเราอะ มิสเตอร์ นี่นะ โอเค โอเค เยสนะครับ เยสเลย ฮ่อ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 นะฮะ อ้าว แต่งตัวอีกครับ อือหือ แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเลือกเอาสายไว้ก่อนนะ เรามาแต่งตัวให้เป็นพ่อหนุ่มรูปงามครับ เอ่อ ใครมาทักมา ไม่สนใจฮะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เผื่อเป็นคนสำคัญ น่าจะเป็นสำคัญ โอเคครับ มาแล้วฮะ เมื่อกี้บักเลดฮาร์ดหำ หำน้อยนะฮะ ทักมา โอ้ย ไม่เอา โอเค เอาทรงผม เอาเป็นไหนดี <laughs> ทรงผม โอ้กอดแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วสีผมเป็นแน่นอนนะ สีเหลือง โอ้โห เหลืองเข้มไปปะ นี่ฮะ สีเหลืองอย่างงี้ แล้วอายบราวคิ้ว คิ้วยังไงดีครับ โอ้โหดไป ไม่มีคิ้วเลย น่ารักดี ถุย คิ้วขมวดนะฮะ เออ เอาเลือกไว้ที่มันตั้งไว้ฮะ แล้วก็สีนี้ฮะ โอเคฮะ แล้วก็ eye color นะ แน่นอนเราต้องเป็นสีเขียว เอ้ย โอเค สีนี้แล้วกันนะครับ ส่วนหนวดเขา หนวดเขาจะเอา เอาไหม เอาดีไหม ไม่เอาดีกว่านะ เอ้ย เท่ ไม่เอาอะ <laughs> นะครับ ต่อไป Advanced Setting นี่คืออะไร ไม่เอาดีกว่าเนาะ โนเละนะครับ เราจะเลือกสายอะไรดีฮะ ผมจะเลือกเป็น เอ่อ นี่คืออะไรวะ Explorer เอาเป็นดีกว่าฮะ ใช้เวทนะครับ โอเค ส่วนของที่ได้มา เลือกเป็น เอ่อ เลือกเป็น เลือกเป็น เลือกเป็นนี้แล้วกันนะ ไลฟ์ลิงนะครับ โอเค ไป ออก เริ่มเรียบร้อย Yes นะครับผม โอ้ people come here yes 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 และช่างแม่งครับ โอเคงั้นเรามาแล้วนะครับ เรามี สามสิบโซ แล้วสามสิบโซ โอเค ตอนนี้ผมจะบอกว่าถ้าเรา ถ้าเราเลือกจะเดินไปเลยนี่มันก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราเราจะฆ่าป้าพวกนี้ไปนะแล้วเราจะได้ เรียกว่าอะไร เอ่อ เรียก human infinity เอ้ย human อะไรวะ นั่นแหละมันจะได้เป็นไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไร กูพูดไม่ถูกอีกแล้ว เอ่อ กลายร่างเป็นมนุษย์ เออฮะ ใช่ กลายร่างเป็นมนุษย์นะ ตอนนี้ก็จะเริ่มฆ่าไอ้ป้าคนนี้ก่อนนะ อ้าวไม่โดน โอ้โห เมื่อกี้ค้างไปช่วงหนึ่งครับ ตอนนี้ป้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว อ้าว กลับมาล่าคือเหมือนเดิมแล้ว แล้วมันก็เลือดไม่ไม่เต็มใช่ไหม อ่า มาเดี๋ยวป้า มาเดี๋ยว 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 มาเลย เข้ามา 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 เข้ามาสิ บอกให้เข้ามา ทำไมไม่เข้ามากลัวเหรอ ฮะ กลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหมป้า ป้า ป้า ป้าจะตายแล้วนะป้า ป้าตาย โอ้โอ้ ป้าหลบ ป้าหลบ moonwalk เหรอ wind walk เหรอ นะครับ ตายไปแล้ว แล้วก็จะได้ item มา นะครับ แล้วก็จะเก็บ ใช้นะฮะ แล้วก็ป้าตัวนี้เราจะไม่ มันจะไม่ drop ของนะ แล้วก็ไม่เอา มาเอาตัวนี้นะฮะ ป้าคนนี้ฮะ ป้าคนนี้เขา drop ของอยู่จำได้ นะครับ ถ้าเราต่อยเขามันก็จะตายอะนะ เราต้องหาจุดยุทธศาสตร์ แต่ไม่โดน ฮึ อื้อหือ เอาขอที่ ขอที่เยอะ ขอที่เยอะ ขอที่ไม่โดนละ ป้าอย่าดื้อ อย่าดื้อกับผม ป้า ป้า เอาอะไรนะ เออ ถ้าตีอย่างนี้มันจะแรงฮะ ตี ตี โอเค น่าจะเหมือน น่าจะ น่าจะไม่ดังมากแล้วล่ะ แต่ว่าก็ดังอยู่ เออ งงสิมึง โอเค เปิดประตูอะ หากันต่อเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยค้างค้าง โอ้ เราเจอ bonfire ฮะ กดเข้าไปเลย จ้า bonfire นะครับ ซึ่งตอนนี้พี่เอกไม่สามารถเอาของได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันต้องเดินธรรมดานะ ผมดูผม เดินธรรมดาอย่างนี้ แล้วก็กด enter ฮะ นี่เราเก็บได้แล้วนะ ไปกันเถอะ นะครับ ไอ Soul Arrow นี่ ทำไมผมต้องเลือกเล่นสายนี้ ผมเคยเล่นมาแล้ว ถ้ามันตายแล้วมันก็จะเป็น สามสิบ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ไอ้บอมพวกนี้มันฆ่าได้ไม่ต้องถึง สามสิบ ก็ได้นะครับ นะฮะ เนี่ยพวกเนี้ย ผมใช้อะไรฆ่าก็ได้ โอ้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 ทำไมตีได้ล่ะเฮ้ย ฮะ ฮะ นี่ไม้ตายคมแฝกเนี่ยนะ ไม้ตะพดอะรู้จักไหม ไม้ตะพดอะ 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 เออ เอาดิ ฮัลโหล มีสองทาง เอาทางเดียวนี่แหละ เจอไม้ตะพดเป็นไงล่ะมึง เออเออ เอ้ย กดผิด อื้อหือ โอ๊ยโอ๊ย จะได้ของเลย อืมต่อยหน้าให้ ไปฮะ ฮึบ ไม่มีอะไรใช่ไหมไป เอ้า ตีแม่งแหละตีแม่งแหละง่ายดี ไม่น่าโชว์ช่ำเลยเสียไอ้นี่ไปไอเอ่อโซแอโร่นะฮะ ไม่มีใครเห็นใช่ไหมฮะโอเค pick up item นะครับ danger โอ้เป็นดาบนี้นะเดี๋ยวผมจะใส่ครับนึง equipment นะฮะเอาตัวนี้ออกมาเอ้ย นี่เราจะเอามาใส่ตรงนี้โอเค ก็กด control แล้วก็เล็กอย่างนี้ฮะโอเคฮะแจ่มจ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบได้เป็นไงล่ะเทพไปไหน อ้อหลบไม่ได้ละ อืมอืมอืม ตบหน้าไม้ตะพดเป็นไงเล่าไม้ตะพดอ่ะไม้ตะพดเว้ยไม้ตะพด เอาเอามามามา มา ไม้ตะพดไม้ตะพดไม้ตะพดอ่ะเทพ เทพซ่าห้าหนึ่งเว้ย นะครับ ไปเรื่อยๆดีกว่า เอาวิ่งสิโอ้โหเยอะเป็นตะแคะตะแคะ เราจะเอา โอ้โอ้โอ้ตัวหนึ่งก่อนฮะเราจะเล็งตัวนั้นก่อนโอ้ยเจ็บมึงมึง มึง เอาโดนตัวนี้ให้ตายเหอะ โอเค ทีหนึ่ง โอเค มาเหอะมึง มาเหอะมึงอะตายครับ โอเคเราสามารถเคลียร์ได้แล้วมานะ ได้เป็น light gem หนึ่งอันนะครับโอเค แต่เราจะไม่ใช้เราเก่า game นะไปเรื่อยๆเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอะไรเนี่ย Move Camera นะครับ อ๋อตรงนี้มีทางไปต่อนะครับ แล้วก็เตะเอาเอาแล้วตกตายห่าเตะบันไดเฮ้ย อยู่ๆ give us mode คืออะไรวะ ไม่รู้เสียงอะไรฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีของว่ะ เออใช้ได้ใช้ได้เราจะลองไปเอานะ จะตายห่าไหมเนี่ย ฮึชุบ โอ้ไม่เจ็บเว้ย Soul of Nemesis Solider ไปลงเลย นะ ไป อันต่อไป อันต่อไปใช่ไหมโอเค ไปเปิดประตูฮะ ลุยยาวๆนะครับผมไม่กลัว โอ้โหแม่งอีเจ้านี่มันต้องยิงใช่ไหมนั่นไง ไม่ได้แดก โอ้ไม่ได้แดกไงโชว์โชว์เซียนเหมือนเรียนมาโชว์สร้างไม่ได้เรียน มึงยังไงฮะ มึงยังไงมึงยังไงมึงยังไงไม้ตายคมแฝกอือหือพุทธาถลาลมถุย กินครับอ่า รู้สึกว่าเราต้องใช้คาถานี่แหละเดอะโคโตจีอ๋อจิ้มไม่เอาอ่ะ มันต้องลองไปบูยังไงก็ยังไงก็ต้องบูใช่ไหมเนี่ย อื้อหือไม่โดน อืมรู้ไงรู้ไงคือรู้ไงไม่ใช่อะไร ขึ้นนะขึ้นขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆโอ้ไม่ได้แดกแล้วฮะ อ๋อ อ๋อ มึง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 อุ้ยอย่าบอกว่าสตาร์พัง คาถาใกล้พังแล้วท่านผู้ชมฮะ มึงจะเอาไงกูเนี่ยฮะมานี่มามานี่มาเดี๋ยวเข้ามา มึงจะเอายังไงฮะจะเอายังไงฮะ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ตัวนี้กันนะโอ้ คาถาจะพังแล้วอะฮะ กระโดดไงวะอ๋อเกาะ enter ลืมนะ คาถาใกล้พังแล้วครับเขาบอกเมื่อกี้ ซึ่งอ้าว เออเราจะวิ่งไปฆ่าตัวตายกันดีกว่านะฮะ โอเคเราผ่านประตูเกตนี้ไปได้แล้ว ปึง นะครับผมซึ่งตัวนี้เราเจอตัวนี้ฮะ โดดหลบฮะ มึงอะไรอะไรเล่า อะไรเล่า มาเถอะมาเถอะ ฟันให้นะซึ่งตัวนี้เราจะเจอตัวนี้นะซึ่งเราจะ ชิบหายแล้วจะไปถีบต้นไม้ออกก่อนเนี่ย ไม่เอานะไม่เอานะโอ้ยเจอกูละ ชิบหายแล้ว เราจะไปถีบต้นไม้ให้ได้ฮะถ้าถีบต้นไม้แล้วก็ได้ checkpoint นะครับ ถ้าถีบไม่ทันก็โดนไอ้นั่นเช็ค อ่าถีบต้นไม้แล้วโอเครอดละ ทุ่มเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้เห็นเหมือนเป็นลูกไฟนะฮะซึ่งไม่มีอะไร ตอนนี้เราจะไปดูนะเราจะสู้มือเปล่ากันหรือเปล่าฮะ มือเปล่าจะสู้กับมันได้หรือเปล่านะครับ มาสิมาสิฮัลโหลหวัดดีฮัลโหลหวัดดีฮัลโหล อืออืออืออ๋อ อ๋อ เป็นไงฮะท่านผู้ชมฮะเราสู้มันไม่ได้ เราต้องมีคาถานะครับซึ่งคาถาเราก็จะออกมาณณบัดนี้ เราตายไปหนึ่งตัวนะครับ เป็นการตายที่คุ้มค่ามากถุย ดูดิคาถาหายไป ขายซาคาถาคาถาคาถาหายมาหายมาหายพังนะ เทพซ่าห้าหนึ่งไม่ละมึงนะครับ อ้าวเกรดนี้ยังไม่ได้ไปเลย โอเคไปก่อนก็ได้นะครับลืมเลยเป็นไง ไปไป ไปก็ไปไปไปก็ไปไปก็ไปไปไปก็ไปฮึฮึ ฮึฮึตายมาตาย อู้ไม่ได้แดกฮะ นี่ไม้ตายคมแฝกไม้ตายคมแฝกนะเป็นไง คมแฝกแล้วนี่เทพอยู่แล้วนะครับอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่ำเรียนแป๊บกระโดดตรงไหนอะ อ๋อวิ่งกระโดดแล้ว F นะครับวิ่งแล้ว F โอเค วิ่งนี่ผมตั้งไว้เป็นตัว spacebar นะฮะ เฮ้ยเจ้า โอ้สุดยอดนะแต่ขากลับมันจะกลับได้หรือเปล่านี่แหละ อืมจะเก็บเนี่ย เออ เก็บ อัมเมอร์เพิ่มคืออะไรวะ เพิ่ม stamina ป่ะวะ เสียวมากเลยฮะ ฮูโชโอ้เทพอยู่ เทพอยู่ เป็นไง เป็นไง จาก channel เอส เค เอส ของผมที่กระโดดไม่ผ่านนะครับ เลยไม่ได้เอาของอันนี้ไปก็เลย ไปร่ำเรียนมาไง ร่ำเรียนมา อืม เทพเลย อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เราต้อง take down นะครับ อืม take down ไหมล่ะมึงโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ไหน ไหน Why did you do that? Why did you do that? หลบได้เย็ดเค โอ้โอ้โอ้ มึงมานี่เลย มึงมานี่เลย มานี่เลย มาเลย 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 มานี่ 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 เป็นไง โอ้โหเปิดประตูแล้ว มีผีไหมเนี่ย ไม่มี โอเค น่ากลัวชิบหายเลยครับ ไป ไป ฮะ เปิดแล้วไม่ปิดให้ด้วย ปิดประตูเลย yeah yeah เคลียร์แล้วเว้ย ไปครับ ไปเจอกับบอสเลยดีกว่านะครับผม ไหนครับ บอสอยู่ไหนฮะ บอสอยู่ไหนฮะ เออเออออกลงยังไงวะเนี่ย อ๋อ ลงทางนี้นะครับ นี่หรือเปล่าวะ โอเค ลงทางนี้ ไปฮะ เคลียร์บอสเลย ฆ่าบอสเลยนะครับอ๋อ ตรงนี้ยืนยิ้มอยู่ฮะ สวัสดีเพื่อน เอาหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ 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 มา มาเลย เฮ้ย เก็บนะ ไป ไป โอ้ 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 เอาอันนี้กันดีกว่า เดี๋ยวตัวนั้นนะเดี๋ยวตัวนั้นนะ ติดหินวะติดหินวะหายละ เฮ้ยมึง มึง มึง โอ้ โอ้เอาหล่นหล่น มึงอย่านะ มึงว่าแล้ว โอ้โห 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 มึง มึงอะไรเนี่ย มึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ย มึงแค้นอะไรกูนักหนา เออไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ลูกปอไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้อ อ้ออ้อโอ้กอด กอดเก็บก่อนนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อือหือมึง มึงอย่าวิ่งเร็วๆดิอ๋อ อ๋อเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมฮะ วิ่ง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 โอ้โห วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วมึง เรื่องไหมครับมากไปไหมเฮ้ยเฮ้ย มึง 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 มึงนะ มึง มึง มึงนะ มึงจะตายแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว เว้ย โอ้เว้ย โอ้เว้ย มึงอุ้ยอ้ออ้อตกตกตกโอ้อีกแล้ว อีกแล้วช็อตนี้อีกแล้ว กูวิ่งก่อนเลย กูวิ่งก่อนเลย นั่นไง กูมาแล้ว โอ้โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ เกือบไปแล้ว อื้อหือเอาเว้ยเว้ยเอาไอ้อ้วนนี่บังบังหาพี่พี่ไม่สบายหรือไง เอาวะชุดเล่นมุกเดิมดีกว่าครับขึ้นมาตรงนี้แล้วยิงฟรีๆเนี่ย อ่าอ่ายิงฟรีๆเอาไอ้ติไอ้หานี่อีกละ มึงมึงเลยมึงมึงต้องตาย มึงต้องตายอีกทีเดียวเว้ยอีกทีเดียวเว้ยโอ้โอ้อีกทีเดียว ตายเอาเด้เอาเด้มึงไงเธอดูว่าเท่ว้าวเอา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 เนี่ยกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนมึงมาอีกแล้วใช่ไหม มุกเดิมใช่ไหมนั่นไง เอาลงมาตามกูด้วย ลงมาทางเดียวกันด้วยนะ มาเลยมามาเลย มาเลยออกลายมาเลยอุ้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 ยโอ้โอ้โอ้ยโดนโดนกัดหัวอ้า โอ้ตายตายว่ะ โอ้ โอ้ ไม่อย่างน้อยผมก็ข้ามแล้วตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมันก็จะหายไปนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร don't cry don't cry don't cry นะครับ มาเลยโอ้เลือดเต็มอย่างงี้มันก็ไม่ไหวนะจริงๆ มามา วู้ ครับวิ่งขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ยิงฟรีตรงนี้ยิงฟรีฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะยิงฟรีเนี่ยยิงฮะ ยิงฮะโอ้โหหกร้อย damage เลย โอ้อุ้ยอุ้ย mana หมด mana หมดอืมเอาอีกแล้วกัดกูอีกแล้ว ตายอีกแล้วอืม เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย มึงอีกแล้วนะ ยิงฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะตรงนี้เราก็วิ่งฮะ มามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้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  มาตรงนี้โอเคพอก่อนเราจะไม่ประมาทนะครับ โอเคเต็มแล้วยิงฮะ มาสิวู้โอ้โหยิงอุ้ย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  แม่ไม่ได้เลยนะเราเนี่ย ตีมาดิตีมาดิตีมาดิเอาเลยเออตายซะมึงอะ ตายซะอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้เอาตายซะ ปิ้ว <laughs> ลมทับกูเดี๋ยวกูตายด้วยไหมเนี่ย แต่ไม่ drop อะไรเลยนะครับรู้สึกไม่ drop อะไรเลยเหี้ย เหี้ยเออใช่ นะครับเราฆ่าบอสได้หมดแล้วนะครับเราก็จะไป สู่สุคตินะครับเพราะเราเป็นผีเพราะฉันคือวิญญาณใช่ละ ไปฮะไปแล้วครับไปแล้วกลับบ้านกลับช่องนะฮะ กลับซ่อง Paris the Sun โอ้ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ เราอยู่ที่เมืองมาจูล่านะครับผม มาจูล่านี่ที่เป็นแวมไพร์มา แวมไพร์มาจูล่าเออ ใช้ได้ใช้ได้ เออโอ้ย เลออาจจะเป็นหนึ่งที อยากเลอก็เลอ เทพชิบหายนะครับ ก็มาอยู่เมืองใหม่แล้วนะ ผมขอดื่มด่ำกับการเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ยูดเลย อือ เป็นคนละโอเคฮะหล่อเหมือนเดิมแล้วนะฮะ เราจะมา เดินเดินเล่นกันก่อนดีกว่า มีอะไรให้เล่นไหม มีอะไรทำไหมเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยมีของให้เก็บด้วยแหละ นะฮะ เจ้ามินาฟอนอะไรวะเนี่ย ไลท์เจมอ๋อขอบคุณนะ มันเมืองจริงปะเนี่ยทำไมมันรู้สึกมันวังเวงไงไม่รู้วะฮะ เสียงเพลงตึงดึงดึงเอาลุง ลุงขอคุยด้วยหน่อย
Who are you?
Who are you คุณเป็น ใคร
Oh, it doesn't matter.
อ๋อ the matter
Just help me open this door. I packed my tools in here.
อ๋อ อ๋ อ
And now somebody's gone and locked.
อ๋อ คือถ้าเราเปิดประตูได้เขาก็จะซ่อมของให้เรานะฮะ ซึ่งมันล็อกนะ ต้องโยกหัวได้ไหม ไม่ต้องดีกว่านะ อะไรเนี่ย โอ้ ล็อกล็อกล็อก ไปครับ ไปไหน ไหน ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ อ้าว what the fuck <laughs> ไม่โดดเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา back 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 โอเค back pay back เฮ้ย นี่มีไอ้เข้าไปด้วยฮะ โอ้โอ้โห โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้ติดตามชม part หน้าเลยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง การผจญภัยของไอ้หัวเหลืองตาเขียวนี่นะฮะ โอเคครับ ไปแล้วดีกว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye จู้ยิง ปิ้ว
She wants to touch me, woo. She wants to love me, woo. She'll never leave me, woo, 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 woo. Don't trust her, never trust her, won't trust her, won't trust me. She wants to touch me, woo. She wants to love me, woo. She'll never leave me, woo, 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 woo. Don't trust her, never trust her, won't trust her, won't trust me.